ข้อความธรรมนิพนธ์ พระมหาธรรมาจารย์เมียวลักษณ์กล่าวว่า ความศรัทธายิ่งเข้มแข็ง การปกป้องคุ้มครองของเทวดาก็ยิ่งเข้มแข็ง ตราบใดที่ดำรงความศรัทธามั่นคง ย่อมได้รับการปกป้องเต็มที่จากเทวดาอย่างแน่นอน อาตมากล่าวเช่นนี้เพื่อท่าน อาตมาทราบว่าความศรัทธาของท่านน่ายกย่องชมเชยเสมอมา แต่ตอนนี้จะต้องทำให้ความศรัทธาเข้มแข็งยิ่งกว่าที่ผ่านมา เฉพาะเมื่อเป็นเช่นนั้น นางรากษสีทั้ง10หรือเทพผู้พิทักษ์ของพุทธศาสนา ก็จะให้การปกปักรักษาท่าน อย่างเต็มที่ยิ่งขึ้น ไม่ต้องมองหาตัวอย่างอื่นไกล ทุกคนในประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ผู้ปกครองประเทศลงไปจนถึงประชาชนทั่วไป ไม่เว้นแม้แต่คนเดียวพยายามทำร้ายอาตมา แต่อาตมาก็รอดชีวิตมาได้ถึงทุกวันนี้ ท่านพึงรู้ว่าทั้งนี้เพราะแม้อาตมาคนเดียว แต่อาตมามีความศรัทธาที่มั่นคง ธรรมานิพนธ์เรื่องความสูงส่งของธรรมะ ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม1หน้า614 ทุ่มเทต่อเส้นทางแห่งอาจารย์กับศิษย์อย่างมั่นคงแน่วแน่ ต่อไปมาดูธรรมานิพนธ์เรื่องความสูงส่งของธรรมะ ซึ่งเป็นจดหมายที่พระนิชิเรนไดโชนินเขียนถึงท่านนิชิเมียว ผู้ที่ยังถูกกล่าวถึงว่าเป็นมารดาของเด็กหญิงโอโตะในธรรมนิพนธ์ต่างๆ ด้วยจิตใจใฝ่หาธรรมอันลึกซึ้งต่อคำสอนของพระนิชิเรนไดโชนิน ท่านนิชิเมียวเดินทางไกลมาจากเมืองคามาคุระ ข้ามภูเขาและทะเลเพื่อไปเยี่ยมท่านที่สถานที่เนรเทศบนเกาะซาโดะ ในขณะที่ลูกศิษย์มากมายของพระนิชิเรนไดโชนินละทิ้งความศรัทธาเมื่อเผชิญการต่อต้านและการกดขี่ สตรีที่กล้าหาญผู้นี้ยังคงยึดมั่นเส้นทางแห่งอาจารย์กับศิษย์ พระนิชิเรนไดโชนินยกย่องความศรัทธาแน่วแน่ของเธอ โดยมอบชื่อทางธรรมแก่เธอว่าอริยบุคคลนิชิเมียว หรือดวงอาทิตย์มหัศจรรย์ ในสมัยพระนิชิเรนไดโชนินและปัจจุบันก็เช่นกัน บรรดาสตรีกล้าหาญที่มีความศรัทธาเข้มแข็งเหมือนท่านนิชิเมียว ได้แผ้วถางเส้นทางเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลณสถานที่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ความภาคเพียรอันกล้าหาญของบุรุษและสตรีสามัญธรรมดาผู้ยืนหยัดด้วยเจตนารมณ์เดียวกับอาจารย์ ที่จะส่งมรดกแห่งความศรัทธาแก่อนุชนในอนาคต ได้ข้ามพ้นขอบเขตของเวลาและสถานที่ และทุกวันนี้เผยแผ่ไปสู่เพื่อนๆทั่วทั้งโลก นี่คือวิธีการเผยแผ่ธรรมไพศาลธรรมมหัศจรรย์แผ่ขยายออกไปทั่วโลก ท่านนิชิเมียว ปฏิบัติพุทธธรรมด้วยการอุทิศชีวิตจนถึงที่สุด และพระนิชิเรนไดโชนินทราบเรื่องนี้ดี กระนั้นเธอก็ยังคงต่อสู้ท่ามกลางสภาพการอันยากลำบาก พร้อมกับดูแลโอโตะลูกน้อยของเธอ อันเป็นเหตุผลที่พระนิชิเรนไดโชนินส่งเสริมกำลังใจเธอว่า อาตมาทราบว่าความศรัทธาของท่านน่ายกย่องชมเชยเสมอมา แต่ตอนนี้จะต้องทำให้ความศรัทธาเข้มแข็งยิ่งกว่าที่ผ่านมา ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม1หน้า614 ท่านบอกเธอว่า ขณะนี้คือเวลาที่จะปลุกเร้าความกล้าหาญให้มากขึ้น ลึกซึ้งขึ้นและเข้มแข็งขึ้น ท่านรับรองว่าเธอจะข้ามพ้นความลำบากได้อย่างแน่นอน ผู้ที่จะสืบทอดและสืบสานจิตใจกล้าหาญของการทำให้ความศรัทธาเข้มแข็งยิ่งกว่าที่ผ่านมา หาใช่ใครอื่นนอกจากสมาชิกฝ่ายยุวชน ผู้มีความพร้อมหลักธรรม สีครามเข้มกว่าคราม อ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม2หน้า809เหล่าแชมเปี้ยนยืนหยัดแต่เพียงผู้เดียวด้วยความศรัทธาแน่วแน่ ในธรรมนิพนธ์เรื่องความสูงส่งของธรรมะ พระนิชิเรนไดโชนิน ส่งเสริมกำลังใจท่านนิชิเมียว ให้ทำความตั้งใจแน่วแน่เข้มแข็งยิ่งกว่าที่ผ่านมา ท่านบอกเธอว่าไม่ต้องมองหาตัวอย่างอื่นไกล ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม1หน้า614 โดยเล่าวิธีที่ท่านอดทนและเอาชนะการบีทาและความยากลำบากทุกรูปแบบอย่างมีชัยชนะ ท่านกล่าวว่า แม้จะลำพังคนเดียวก็เอาชนะทุกเรื่องได้ เพราะท่านมีความศรัทธาที่มั่นคง อ้างอิงธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม1หน้า614 ตรงข้ามกับความศรัทธาที่มั่นคง หรือกล้าหาญก็คือความขี้ขลาด ในอีกตอนหนึ่งของจดหมายฉบับนี้ พระนิชิเรนไดชูนินเขียนว่า ในการศึกพลทหารถือว่าแม่ทัพเป็นชีวิตจิตใจของตน หากแม่ทัพใจฝ่อพลทหารจะกลายเป็นคนขี้ขลาด ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม1หน้า613 อาจารย์เจเนซาบุโรมาคิโงจิ ประธานผู้ก่อตั้งสมาคมโซคา ขีดเส้นหนาที่ข้อความนี้ในธรรมนิพนธ์เล่มของท่าน ผู้นำของสมาคมต้องมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ดังภาษิตญี่ปุ่นที่ว่า ไม่มีพลทหารขี้ขลาดอยู่ใต้บังคับบัญชาของแม่ทัพที่กล้าหาญ พระนิชิเรนไดโชนินย้ำแล้วย้ำอีกเรื่องความสำคัญของความกล้าหาญว่า ลูกศิษย์ของนิชิเรนไม่อาจประสบความสำเร็จในเรื่องใดได้ หากขี้ขลาด ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่ม4หน้า198ถึง199 และจงมีความศรัทธาลึกซึ้ง คนขี้ขลาดไม่สามารถทำให้คำอธิษฐานบรรลุผล กล้าหาญหมายถึงเอาชนะความกลัวกับความขี้ขลาด และตั้งมั่นในความศรัทธาที่ลึกซึ้งและเด็ดเดี่ยว นั่นคือวิถีของแชมเปี้ยนที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ในธรรมนิพนธ์อีกฉบับ ธรรมนิพนธ์เรื่องการบีทาอริยบุคคล พระนิชิเรนไดชุนินกล่าวว่า พวกท่านแต่ละคน ควรดึงเอาความกล้าหาญของราชสีห์ออกมา และจงอย่ายอมจำนนต่อการข่มขู่ของผู้ใด ราชสีห์ไม่กลัวสัตว์ร้ายอื่นใด ลูกราชสีห์ก็เช่นกัน ผู้ที่หมิ่นประมาทเหมือนดั่งสุนัขจิ้งจอกที่เห่าหอน แต่ลูกศิษย์ของนิชิเรนเหมือนดั่งราชสีห์ที่คำราม จงทำให้ความศรัทธาเข้มแข็งขึ้นทุกๆวัน ทุกๆเดือน หากความตั้งใจย่อหย่อนลงแม้แต่น้อย มารก็จะฉวยโอกาส ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม1หน้า 997 ท่านกำชับลูกศิษย์ว่า จงอย่ายอมจำนนต่อการข่มขู่ของผู้ใด ซึ่งคือต้องไม่กลัว หรือถูกขู่ขวัญไม่ว่าด้วยสิ่งใด สัทธรรมปุณฑริกสูตรกล่าวถึงโพธิสัตว์จากพื้นโลกว่า ในใจของพวกเขาไม่รู้จักความกลัว สิ่งที่พวกเราควรหมั่นถามตัวเองคือ ขณะนี้เรามีความกล้าหาญอยู่ในใจหรือไม่ ความกล้าหาญเป็นเงื่อนไขอันดับหนึ่งสำหรับการดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะ ซึ่งเป็นหัวใจของภาวะผู้นำสำหรับการมีชัยชนะในการต่อสู้เพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล เอาชนะความอ่อนแอในชีวิตด้วยสีหนาทแห่งนัมเมียวเรเงเคียว ความกล้าหาญไม่ใช่สิ่งที่แยกออกจากชีวิตประจำวันของเราหรือไกลเกินเอื้อม ความกล้าหาญพบได้ที่นี่ในชีวิตของเราที่มีพร้อมหลักธรรม10โลก มีพร้อมซึ่งกันและกัน ทุกคนไม่ว่าอายุหรือเพศสภาพใด ก็นำความกล้าหาญออกมาได้ พวกเราเอาชนะความอ่อนแอในชีวิตได้ด้วยสีหนาทแห่งนัมเมียวเรเงเคียว และลงมือกระทำเพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดที่เรากำหนดขึ้นเอง ที่ทำให้เราล้มเลิก หรือประนีประนอมกับผลที่ด้อยกว่า ยิ่งกว่านั้นเมื่อเราสานเสวนาอย่างกล้าหาญด้วยความปรารถนา ที่จะให้ความสุขของตนเองและผู้อื่นสำเร็จเป็นจริง พวกเรากำลังปฏิบัติความเมตตากรุณา อาจารย์โทดะกล่าวว่า เนื่องจากเป็นปุถุชน บางครั้งจึงยากที่จะดึงความเมตตากรุณาออกมา แต่พวกเราใช้ความกล้าหาญแทนความเมตตากรุณาได้ ความกล้าหาญที่พูดความจริงเท่ากับความเมตตากรุณา ความกล้าหาญกับความเมตตากรุณาเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน และด้านหัวของเหรียญก็คือความกล้าหาญ ความศรัทธาที่กล้าหาญนี้เอง สะท้อนให้เห็นสภาพชีวิตโลกพุทธะ อาจารย์กับศิษย์ของโซคา จะยังคงลงมือกระทำและมีชัยชนะด้วยพลังแห่งความกล้าหาญตลอดไป เดินบนเส้นทางแห่งความเชื่อมั่น โดยยึดถือเจตนารมณ์แห่งอาจารย์กับศิษย์ ขอนำคำกล่าวของมหาตาคานธี หรือในปีคริสตศักราช 1869 ถึง 1948 มาเล่าแก่ทุกท่านว่า ถ้ามีคนบอกผมว่า ความฝันของผมไม่มีวันเป็นจริง ผมจะตอบว่าอาจเป็นไปได้ และดำเนินตามเส้นทางของผม ผมเป็นทหารผ่านศึกแห่งอหิงสา และผมมีหลักฐานพอที่จะธำรงความศรัทธาของผม ฉะนั้นไม่ว่าผมจะมีสหายหนึ่งหรือมากกว่านั้นหรือไม่มี ผมต้องทำการทดลองของผมต่อไป ถ้อยคำลึกซึ้งของเขาสอนพวกเราว่า ไม่มีวิถีชีวิตกล้าหาญใด นอกจากการยังคงยึดถือเส้นทางแห่งความเชื่อมั่นของตนเอง พวกเราสมาคมโซคา กำลังเดินอยู่บนเส้นทางยิ่งใหญ่แห่งความเชื่อมั่นของตน ด้วยความเชื่อที่ไม่เปลี่ยนแปลง ที่ว่าอุดมการณ์สูงส่งแห่งการเผยแผ่ธรรมไพศาล จะนำไปสู่การทำให้ความฝันของมนุษยชาติ เรื่องสันติภาพนิรันดร์และความสุขที่แท้จริงสำหรับผู้คนทั้งหลายสำเร็จเป็นจริง สมาคมโซคาเกิดจากความสัมพันธ์ของอาจารย์กับศิษย์สองท่าน คืออาจารย์จิเนซาบุโรมาคิงูจิ กับอาจารย์โจเซอิโทดะ อาจารย์มาคิงูจิเสียชีวิตในเรือนจำเพื่อความเชื่อของท่าน ภายใต้การกดขี่ของรัฐบาลทหารช่วงสงคราม อาจารย์โทดะที่ถูกจำคุกพร้อมกับท่าน และได้รับการปล่อยตัวในภายหลัง ได้ยืนหยัดขึ้นแต่เพียงผู้เดียว ท่ามกลางความพินาศของประเทศญี่ปุ่น หลังสงครามและประกาศว่า เวลาของการเผยแผ่ธรรมมาถึงแล้ว ข้าพเจ้าอายุ 19 ปี ตอนที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โทดะ ข้าพเจ้าค้ำจุนท่านและสืบทอดมรดกของท่านทั้งหมด และข้าพเจ้ามีปณิธานแห่งอาจารย์กับศิษย์ร่วมกันกับเพื่อนสมาชิกที่จะทำให้การเผยแผ่ธรรมไพศาลทั่วโลกสำเร็จเป็นจริง ประธานสมาคมโซคาสามท่านแรก ฟันฝ่าพายุแห่งการเกลียดชังและริษยาที่รุนแรงมากกว่าสมัยพุทธกาล พวกเราที่ไม่พึ่งพาอำนาจ ความมั่งคั่งหรือสถานะ ได้ชูคบเพลิงแห่งความกล้าหาญและสร้างเครือข่ายอันยิ่งใหญ่ของคนธรรมดาสามัญ ซึ่งแต่ละคนตื่นรู้ในภาระหน้าที่ของตนในฐานะโพธิสัตว์จากพื้นโลก ที่ส่องประกายอย่างเจิดจรัสในประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนา อาจารย์กับศิษย์ของโซคาได้เดินบนเส้นทางแห่งความกล้าหาญสูงสุด ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความศรัทธา เพื่อการบรรลุพุทธภาวะในชั่วชีวิตนี้ ซึ่งเป็นเส้นทางแห่งความกล้าหาญไม่ดับสูญ ที่อุทิศเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล และอุดมการณ์ของพระนิชิเรนไดโชนินเรื่อง การก่อตั้งคำสอนที่ถูกต้องเพื่อให้ประเทศเกิดสันติสำเร็จเป็นจริง ขณะนี้เหล่ายุวโพธิสัตว์จากพื้นโลกทั่วโลกกำลังสร้างสายใยเข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับก้าวหน้าไปอย่างกล้าหาญบนเส้นทางยิ่งใหญ่แห่งความกล้าหาญนี้ เรื่องนี้ทำให้อาจารย์มาคิงูจิและอาจารย์โทดะปลื้มปิติอย่างแน่นอน สร้างยุคทองแห่งการเผยแผ่ธรรมไพศาลทั่วโลกอย่างกล้าหาญ พวกเราได้เข้าสู่ยุคทองที่ยิ่งใหญ่ของการเผยแผ่ธรรมไพศาลทั่วโลก ซึ่งสมาชิกของเรากำลังพากเพียรอย่างทรงพลังใน 192 ประเทศ และเขตการปกครอง อาจารย์กับศิษย์ของโซคา บรรลุชัยชนะที่ไม่อาจโต้แย้งได้ ขอให้พวกเราสมาคมโซคาก้าวหน้าไปด้วยความกล้าหาญที่ไม่ย่อท้อต่อไป ความกล้าหาญก่อให้เกิดความตั้งใจแน่วแน่ การกระทำและความปิติยินดี ซึ่งเป็นบ่อกเกิดแห่งความหวัง ตีแตกข้อจำกัด เปิดหนทางข้างหน้า และรับรองชัยชนะ และเมื่อความกล้าหาญแผ่ขยายออกไป จะสร้างความกล้าหาญมากขึ้น เพื่อนวัยเยาว์ที่รักของข้าพเจ้าในทั่วโลก จงมีความกล้าหาญ จงมีความกล้าหาญตลอดเวลา จงมีความตั้งใจมุ่งมั่น และความกล้าหาญที่ต่อเนื่อง ขณะนี้เป็นเวลาสำหรับพวกเราสมาชิกทุกคน ผู้มีจิตใจยุวชนของโพธิสัตว์จากพื้นโลก ที่จะพากเพียรอย่างอาจหาญวิริยะ พวกเรามาสร้างบทเพลงชัยชนะแห่งความสำเร็จอันรุ่งโรจน์ให้กึกก้องกว้างไกล ด้วยความกล้าหาญที่มีชีวิตชีวากันเถิด จากวารสารไดเบียคุเรเงะ ฉบับเดือนมกราคม คริสตศักราช 2018 รวมกับชุดแก้ไขจากการเรียบเรียง บทความต่อเนื่องย่อยชุด แด่เพื่อนรักของข้าพเจ้าในฝ่ายยุวชน ซึ่งตีพิมพ์เป็นจุลสารภาษาญี่ปุ่น เมื่อเดือนกรกฎาคม คริสตศักราช 2018